สวัสดีทุกท่านทาง JK Jackie Channel นะครับ ก่อนที่จะเข้าคลิปของเราในวันนี้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีนะครับ Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ก็เรื่องแรกคงจะต้องติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ ช้างศึกในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบ ซึ่งจะชิงชนะเลิศกับทางด้านซีเรีย ทีมอันดับ เก้าสิบสอง ของโลกใน ranking ของ FIFA ปัจจุบันนะครับ ซีเรียนี่ก็เคยขึ้นสูงสุดถึงอันดับที่ หกสิบแปด ก็แน่นอนนะครับ ความเคลื่อนไหวของช้างศึกตอนนี้ไปแข่งที่สงขลา ได้รับความนิยมชมชอบจากแฟนฟุตบอลแถวภาคใต้เนี่ยมากมายเลยนะครับ ก็คนใต้นี่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นพื้นที่ที่ชอบดูฟุตบอลนะครับ ชอบดูฟุตบอลรักกีฬาฟุตบอล แต่ก็น่าแปลกที่ว่าทีมในระดับลีกสูงสุดของเราเนี่ยไม่มีทีมจากปากใต้เลยใช่ไหมไล่เรียง สิบหก ทีม ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในทีสองทีสาม แต่ก็ไม่ใช่ความมันไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ อยู่ทีสองทีสามก็ถือว่าเป็นรากหญ้าเป็นกราสรูทของฟุตบอล ช่วยพัฒนาฟุตบอลได้เหมือนกัน ก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาไทยลีกนะครับ ยอดแฟนบอล หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าคนเนี่ยที่ตัวเลขทาง เอฟ เอ Thailand เขาได้ลง ก็เป็นตัวเลขที่น่าชื่นใจ ทั้งทั้งที่วันที่เราชนะฟิลิปปินส์เราต้องแข่งขันในสภาพสนามที่ไม่เอื้ออำนวย ดินฟ้าอากาศ ฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะครับ ตกหนัก อันนั้นก็เป็นเรื่องปกติของแถวภาคใต้อยู่แล้ว แต่ว่าแฟนๆดิ แฟนๆนี่อดทนนั่งรอที่จะเชียร์ทีมชาติไทย เพราะว่านานๆที่จะได้เห็นยอดนักเตะในฟุตบอลไทยเนี่ยอย่างชนาธิปสงกสินนะครับนำทีมมาสุภชัยใจเด็ดเนี่ยก็เป็นคนปากใต้ด้วยนะครับ วีระเทพป้อมพันธ์นะเออปฏิวัติคำไหม นิโคลัสมิเคลสันนะสุพนัทเหมือนตา คือแฟนๆเนี่ยเขาอยากดูนักเตะ แล้วก็รอ ฝนตกกระหน่ำเปียกชุ่มโชกไปทั้งตัว แน่นอนอาจจะมี เสื้อพลาสติกคลุมอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าแหมมันก็เป็นบรรยากาศที่ ถ้า <coughs> ไม่รักบอลฟุตบอลจริงก็กลับบ้านดีกว่าแต่ไม่ใช่กับแฟนๆที่สงขลานะ ต้องยกนิ้วให้เลยผมจำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ย ผม และบรรดานักเตะทีมมหาวิทยาลัยของของจุฬาลงกรณ์เนี่ยมหาวิทยาลัยมีโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ที่เพิ่งรับหน้าเสือรักษาการโค้ช บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ย มีสัจจาศิริเขตนะครับมีอดุลรุ่งเรือง นะครับอดีตทีมชาติหลายๆคนนะครับ ไปแข่งขันฟุตบอลมหาวิทยาลัยนานาชาติที่จังหวัดสงขลาที่สนามตินเนี่ย สนามตินสุรานนท์ ชื่อฟุตบอลพรีมาครับตรงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสามนะถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงนั้น โอ้โหแฟน แฟนบอลนะมากันเต็มเลยโอเคจุฬามีทีมชาติชุดใหญ่หลายคนด้วยอ่ะ แต่ก็คงจะ เป็นส่วนหนึ่งแหละแต่ว่า ความรักในกีฬาฟุตบอล นะ เมื่อก่อนก็จะมีฟุตบอลสิบสี่จังหวัดภาคใต้ใช่ไหม ก็เป็นเป็นฟุตบอลที่ดังหรือว่าสมัยก่อนไทยแลนด์คัพเนี่ยอย่างสตูลเนี่ย ก็ผลิตนักฟุตบอล ก้าวเข้ามาสู่ระดับทีมชาติมากมายในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ยัง คง มีนักเตะ จากภาคใต้เนี่ยเล่นอยู่ นะครับในลีกสูงสุดด้วยอะไรด้วยเพราะนั้นบรรยากาศมันทำให้ผมเชื่อว่าวันนั้นที่ ชนาธิปสรงกระสินธ์ยิงประตูได้แล้วก็ดีใจแบบ ดีใจมากอะกระโดดแบบ คือทุกคนอาจจะมองว่าฟุตบอลคิงส์คัพก็เป็นฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องแต่ผมมองว่ามันมันมากกว่าอุ่นเครื่องเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีความพิเศษมีความขลัง สำหรับคนไทยนะสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยก็ก็ดูปิยพงษ์ผิวอ่อนสนามแตก สนามศุภนี่ล้นอะมาจนลู่วิ่ง <laughs> เราเราได้เตะกับหลายๆชาติที่มีนักฟุตบอลระดับโลก เคยมาเล่นนะอย่าง <coughs> เดนมาร์กเนี่ยชัดอยู่แล้วปีเตอร์ชไมเคิลไบรโลดุปนะเฟรมิงโพเซน นี่เคยมาเล่นฟุตบอลคิงส์คัพแล้วได้แชมป์ด้วย ไมลุสลาคาตุสเนี่ยสุดยอดนักเตะโรมาเนีย ก็เคยมา ยอดโค้ชอย่างริชาร์ดโมเลอร์ดีเซน นะครับหลายๆคน นี่คือความขลังเพราะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าบรรยากาศเนี่ยวันชิงชนะเลิศ วันที่สิบสี่เนี่ยวันจันทร์เนี่ย คึกคักแล้วก็ทุกคนอยากจะเห็นทีมชาติไทยล้มซีเรียซึ่งแน่นอนอันดับโลกเหนือกว่าและ วิธีการเล่น นะซีเรียก็ เป็นทีมอาหรับตัวสูงใหญ่ แรงปะทะดีเล่นลูกอากาศดี แนะนำซีเรียสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ซีเรียเนี่ย โค้ชเป็นชาวสเปนนะ โค้ชเป็นสเปน ชื่อว่าโคเซ่ลาน่าก็วัย สี่สิบเก้า ปีนะครับ โอ้ก็น่าสนใจนะประวัติเขาเนี่ยทำทีมชาติสเปนชุด ยู สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งมาคุมซีเรียเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเซ็นสัญญา สาม ปี นะครับเชื่อถือได้ว่าฟุตบอลทรงของซีเรียก็อาจจะผสมผสานระหว่าง บอลดั้งเดิมของพวกเขาคือบอล direct บอลออกข้าง แล้ว cross เข้าเพราะตัวใหญ่ อาจจะสลับมาเล่นกับพื้นบอลกับพื้นสไตล์สเปน นะครับ แต่ว่ามาเจอสนามต้องก็ยอมรับว่ามาเจอสนาม <laughs> ฝนตกนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ นักเตะหลักๆของพวกเขาก็จะมี มามูดนะครับ ซึ่งเป็นกองหน้าอายุ สามสิบ กว่า เล่นทีมชาติมาเกือบร้อยนัดแล้ว นั่นก็ตัวอันตรายจากอัลชอต้า แต่ผมเชื่อว่านักเตะไทยของเราก็มีกองเชียร์หนุนหลัง นะครับ อันนั้นเป็นพลังส่งให้ให้สู้ แล้วก็ ฝนฟ้าอากาศก็ต้องเป็นใจด้วยนะ อืม นั่นก็เรื่องของความเคลื่อนไหวนะครับ เรื่องการซ้อมก็ปกติ แล้วก็นักเตะของเราก็ไปร่วมทำคลินิกฟุตบอล ที่ที่สงขลาด้วย อันนี้ก็เป็น สิ่งที่หลายคนก็ เด็กๆก็ได้ซึมซับกับบรรยากาศ และได้เห็นพี่เจชนาทิพย์ สอนบอล นะครับ พี่เจก็เป็นเด็กๆมาก่อน <coughs> ปิดท้ายเรื่องโรนัลโดครับ ยิงอีกแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสาม ลูกในทีมชาติโปรตุเกส โปรตุเกสบุกไปชนะโปแลนด์ สามต่อหนึ่ง พี่โดยิงลูกที่สอง ก็ทำสถิติต่อเนื่องไปนะครับ วันนี้ก็จะเบาๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปว่ากัน วันนี้สวัสดีครับ